Hello. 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 Hello.
Hello, not not too loud.
Hello.
We go to park. The girl say hello too loud.
It smells like poop.
Everyone keep watching.
It smells like horse poop.
Smells like uh uh.
Smell เหมือนขี้เหรอ
It smells like uh uh.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมามี่มามี่แท็กให้ยายมาดูก่อน
Hi. <laughs> Yeah.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Yeah.
เราจะขึ้นไปข้างบนไหมหาที่นั่งไหมหรือว่ายังไง
Yeah. มีซาลาเปา
เอาไง มีอะไรบ้าง
ซาลาเปา
มีซาลาเปา
อันมีขนม
มีขนม มีแต่ขนมใช่ไหม
ขนมมันน้ำ
สองคนอะขนมเต็มถังเลยอะ <laughs> ไป go ไป
Let's find a spot
go
up there.
ข้างบนเหรอ ไปหาที่นั่งไหนอะหนู มีขี้หมาปะไม่รู้ มีขี้หมาไหม <laughs> ทางนี้ไม่โอเคเลยอะเหม็นแต่หมาขี้ม้า <laughs> ไปข้างล่างไหมโกออกออกนะเจ้ามา <laughs> มีทั้งมีทั้งขี้หมาใช่ไหมขี้หมาและขี้ม้า หาที่นั่งเล่นปิกนิก ตรงไหนหนู โหบรรยากาศไม่ดีเลย มีแต่กลิ่นขี้ <laughs> เหมือนมีฟาร์มอยู่ใกล้ๆเนาะ ฟาร์มไหม <laughs> พา พาเด็กๆมาเดินเล่น park มีของเล่น park แต่มีกลิ่นขี้ <laughs> โอ้ อ๋อ down there ไปทางนู้นไหมหนู ต่ำๆหน่อย Go down, yeah, go down better. Careful ขี้หมา shit dog นะ พาหมามาเดิน park กันแล้ว หมาขี้แล้วไม่เก็บขี้นั่นไง เดินดีๆนะ ระวังโดนระเบิด หาที่นั่งก่อน หาที่นั่งปิกนิก อากาศเหมือนจะดีนะแต่ลมแรง Here ไหมนั่งนี้ไหม sit here ไหม เนี่ย ไม่ย่านั่งตรงนี้ไหมหนู
ไปนั่นไหม
เหม็นไหม เหม็นไหม
เหม็น
นั่งไหมโอเค พา
We want a different park.
Different เหรอ
Yeah. Yeah.
ตรงนี้ a lot children here นะ
I know, but I don't want to go.
But it smells.
หาที่ใหม่เหรอ
No.
Could we go in like a big grass field
โอเค
where it doesn't smell like horse?
park ดีนะ nice park แต่ว่า แต่ว่าเหม็น เหมือนมีฟาร์มเนาะ
No.
ฟาร์มอะไรเฮียเหมือนมีฟาร์มอ่ะ มันเหม็นนะแต่เด็กเยอะ
Playground, it smells like nothing, but round here it smells like poop.
หรอ
Smells like
<laughs> หา
shit.
หา
Smells like mm.
หาที่ หาที่ปิกนิก
Oh.
แต่ว่าเหม็น
Mm.
ไหนดูหน้าคนเหม็น <laughs>
Mm. Yeah.
โอเค ไปย้ายที่ใหม่ ไม่เห็นมองไม่เห็นใครมา สวัสดีค่ะภาษาก่อน
It stinks.
สวัสดีค่ะภาษา
ทำไม
เนี่ยภาภาษาเข้ามาเนี่ยเห็นปะ เห็นภาษา สวัสดีค่ะภาษาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นใครเข้ามา มีแต่ปีมีแต่ภาษาเข้ามา บอกภาษามาปิกนิกกับเด็กๆไหม ปิกนิกกันไหมจ๊ะ วันนี้พากันมาปิกนิกจ้าภาษา park สวยนะ
แม่
park ดี
ผมแห้งแล้ว
แต่เหม็นขี้ม้ามากเลย
เมียผมแห้งแล้ว
นี่ไง
ผมเร่ง
ภาษาบอกว่าสวัสดีค่ะ ภาษาทำอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป เราจะไปรับภาษากัน ไปปิกนิกกัน ถามภาษาอยู่ไหนเนี่ย ภาษาอยู่บ้านหรือยังเหอะ
เป็นหน
ภาษาอยู่บ้านหรือยัง ไปรับภาษากัน <laughs> แชร์ได้จ้า แชร์ได้เลย เดี๋ยวกำลังจะหาที่ใหม่ เพราะตรงนี้มันเหม็นน่ะ มันอยู่ใกล้ฟาร์มแล้วมันเหม็น แล้วคนเขาบอกว่าปิกนิกกันเยอะนะตรงเนี้ย แต่เด็กๆบอกว่าหาที่ใหม่ เราไปหาที่ใหม่กันก่อน ย้ายที่ ย้ายที่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า